ชมครับฝั่งนี้จะเซาะร่องนำเนาะ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเซาะร่องเสร็จนะครับผม หลังจากเซาะร่องเสร็จเราก็จะเอามาพับฉาก พับฉากเสร็จก็จะมายิงฉากเพื่อที่จะยึดกับเหล็กสับเฟรมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางช่างกำลังวัดขนาดไว้อยู่นะครับ ความความความลึกเท่าไหร่ในช่าง แผ่นหามิลบ่เนี่ย เอาแผ่นหามิล แผ่นหามิล ครับผม อืม สุดยอดเลย นี่ครับร่องที่เซาะเนาะ เราจะออกมาประมาณนี้ โอ้ดูเหมือนง่ายนะครับทุกท่าน แผ่นอ๋อ ซอดร่องสามมิลเนี่ยนะ ครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของแผ่นอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ ส่วนมากแผ่นตัวนี้จะเป็นห้าห้ามิลเหมือนอ๋อเป็นห้ามิลเหมือน โอ้นี่ครับ หลังจากเซาะก็จะออกมาประมาณนี้อ่านะครับ เซาะร่องเสร็จนะครับ ชุดนี้ ประกอบ โครงอลูมิเนียมกันต่อนะครับผมตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ติดตั้งใส่ฉากเนาะนี่ครับ ฉากตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะทำการยึดกับ โครงเหล็กสับเฟรม นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับยึดมุมนะครับผม มุมนี้จะมีไอ้ยึดสองตัวนะครับผม เพิ่ม สกรู ยิง สองอันนะครับผมก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับผม ยึดฉากนะครับ นี่ส่วนนี้ที่ประกอบไว้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดงานช่างครับผมอืม เป็นการ ไอ้ลอกสติ๊กเกอร์นะครับผมมุมนะครับผม อย่างเงี้ยนะครับใช้อลูมิเนียมเลยเฟิร์บ อ่า นะครับ นี่โขดนี้แล้วทีนี้ก็ลอก ดึง เฟิร์บ อืมสุดยอดเลยครับผมง่ายๆเพราะว่าตัวนี้ต้น มุมตัวนี้มันจะอยู่ด้านในเนาะเวลาประกบแผ่น มันจะลอกไม่ได้สุดท้ายนะครับ โอเคสุดยอดมากเลยครับผม นะ งานอลูมิเนียมนะครับอลูคอมโพสิตอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับผม ตัวนี้กาวกาวตัวนี้ยิงเพื่อที่จะไปติดตั้งตัวไหนครับตัวนี้
ใส่ตรงกลางแฟนมาเห็นมันแอนครับ
โอ
แข็ง้แรง
นี่ครับผมในการยึด เฟรมไว้เนาะ แปะกาวอีกทีหนึ่งเพื่อมาให้แผ่น แอนนะครับผมนะ ครับผม ครับ คือกาวไว้นะครับ อ๋อจบไป หนึ่งชิ้นงานอ่า ครับผม หนึ่งชิ้นงานนี่ทุกท่าน ครับเดี๋ยวประกอบอีกแผ่นครับเดี๋ยวให้รับชมกันอีก หนึ่งแผ่นนะครับผมทุกท่าน หลังจากวันวันนั้น เสาะร่องไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นการ ยิงฉาก ครับผม โอ้ ตัดมุม ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวไปดูดูพับฉากตัวนี้ก่อนครับพับเพื่อที่จะยิง ฉากไปอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ครับผม นี่คือจุดสำคัญเลยปึ๊บ นี่นะครับผม ปึ๊บนี่ ครับผม นี่ เข้าฉาก ตรง ตรง ดิ่งเลยนะครับผม มาศึกษาหาความรู้ได้ครับผมอืมนี่ นี่น้อง ใส่ฉาก โอ้เข้ามุมสี่สิบห้าสวยแล้วเนาะครับอืมสวยเลยนะครับ นะครับ อันนี้คือ mark ตำแหน่งที่จะใส่ฉาก อ่า mark ตำแหน่งที่จะใส่ฉาก mark ตำแหน่งนะครับผม ตำแหน่งใส่ฉาก นี่ นะครับ อ่า ฉากไอ้ตำแหน่งที่ mark ไว้ นะ นะครับ เราจะมายิงใส่ฉาก เดี๋ยวขั้นตอนตอนติดตั้งประกอบเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้รับชมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปให้รับชมนะครับผมอีกทีหนึ่งอ่าเพราะว่ามันค่อนข้าง หน้างานค่อนข้างสูงครับผม สูงเนาะทุกท่านเนาะ นี่ครับ ต้องจับ ใช้ประแจเลื่อนเนาะทีมล็อกจับแล้วก็ยิง นะครับ นะครับยิงล็อกสองตัวนะครับทุกท่าน สวยงามนะครับผม กี่ตัวครับตัวนี้ ใช้ใช้ติดตั้งกี่ตัวครับ สิบสี่ตัวอ๋อแต่มุมนี้ต้องใส่สอง นะครับอ่ามุมใส่สอง ข้างละเจ็ด รวมกันสิบสี่นะครับอืม อันนี้ตำแหน่งตาม ตามแบบที่เขาวางไว้เนาะครับอ่า ตำแหน่ง ข้างสองกลางหนึ่ง อ่า ข้างสองกลางหนึ่ง นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ชุดนี้ทีมงานคุณภาพครับลงงานเช้าเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอืมนะครับ ลงงาน นี่ครับ เราไปรับชมกันแบบใกล้ชิดเลยวันนี้ ปึ๊บ นะครับ เซาะเซาะร่องเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาพับ พับฉากตัวนี้ นะครับ พอพับฉากตัวนี้เสร็จก็จะมายิง ยิง ฉากเพื่อที่จะล็อกยึดกับเหล็กสเฟรม อืมนะครับผม สุดยอดสุดยอด นะครับผม ใกล้เสร็จสมบูรณ์ อืม เนี่ยนะครับหลุยหลุยหลุยอ่าครับ อ่า ครับผม ใช้ทั้งหมด สิบสี่ตัวตามระยะแอดนะครับผม อ่าอยู่ในขั้นตอนการพลิกเนาะ พลิกอ่า ปึ๊บ พลิกเพื่อที่จะลอกตัวนี้ก่อน ลอกสติกเกอร์อ่านะครับ ลอกสติกเกอร์นะครับ ปึ๊บ ลอกสติกเกอร์ ปึ๊บ ดูเหมือนง่ายเลยนะครับเนี่ย พอไปทำจริงในไม่ไม่ได้นะ ครับเป็นงานเฉพาะทางเนาะ ดูเหมือนง่ายเลย นะครับลอก ปึ๊บ เติม พลิกอีกทีหนึ่ง ยิงกาวเอาใส่เหล็ก ยิงกาว อ๋อ ใส่เหล็กนะครับรับชมกันยาวๆเลยวันนี้ ยิงกาวก่อน ปึ๊บ อืม แปะติดตั้ง ใส่เหล็ก อืม โอเคจบไปอีก หนึ่งชิ้นชิ้นงาน นะครับผม นี่ครับก็จะแฟบประกอบไว้ ทางนี้เนาะ ทางนี้โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผม หลังจากที่เรามารับชมการประกอบติดตั้ง เออประกอบคอมโพสิตนะครับผม ประกอบเสร็จแล้วก็จะนำแผ่นขึ้นมาติดตั้งนะครับผมนี่ครับทางทีมงานช่าง ชุดที่จารย์สุขรีวิวไปแล้วนะครับผมมีจำนวนสี่ท่านเนาะกำลังติดตั้งนะครับผม ซึ่งกำลังนำชิ้นงานขึ้นไปอยู่นะครับผม ช่วง นี่อาจารย์สุขไม่ไออาจารย์สุขไม่ได้รีวิวให้รับชมครับติดตั้งไป ได้ จำนวนเยอะพอสมควรนะครับผม เผลอแป๊บเดียวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็น ที่ติดตั้งแผ่นนะครับผม ของคอมโพสิตนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวอาจารย์สุขจะมา รีวิวให้รับชมกันนะครับว่าจะขึ้นไป ถ่ายทอดให้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมก็สูงครับสูงเหลือเกิน <laughs> ทุกท่านเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวมีบันไดนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายทอดให้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูรอบข้างครับ กำลังติดตั้งอยู่ครับทุกท่านก็ถือว่าเป็นงานยากเหมือนกันนะครับผม จะติดตั้งแผ่นทั้ง ไอ้ท้องฝ้า นะครับผมแล้วก็ ด้านหลัง หลังกันสาดนะครับผม ก็จะติดตั้งเหมือนกัน หลังจากที่ตัดประกอบ ไว้เรียบร้อยนะครับผม ก็ เว้นระยะห่างจอยนะครับประมาณ หนึ่งไอเซนครึ่งนะครับผมจอยรอยต่อนะครับสำหรับเอาไว้ยิงกาวนะครับ เซนครึ่งนะครับทุกท่าน มีรถไฟผ่านมาด้วยนะครับทุกท่าน รถไฟผ่าน นี่ครับ กำลังทำการติดตั้งอยู่ นี่ครับ เมื่อสองสามวันเมื่อกี้ครับก็ติดตั้งไป นี่ครับผม ปริมาณก็ได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ ทีมงานช่างอาวุโสครับชุดนี้ครับมีแต่ ฝีมือครับอาวุโสเนาะสี่จำนวนสี่ท่านนะครับผม จะเป็นแผ่นที่จัดเตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะ เอาขึ้นไปประกอบ และก็ ทำการติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ทุกท่าน บรรยากาศ อย่างสูงเลยทุกท่าน เป็นอาชีพเนาะอาชีพ ของใครของมันนะครับผมแล้วแต่ความถนัดนะครับ ทุกท่าน ถนัดใครถนัดมันนะครับ ใครถนัดด้านอลูมิเนียมคอมโพสิตก็ ด้านนี้นะครับผมใครถนัดงานสีงานปูนก็ว่ากันไปนะครับราคาก็อาจจะแตกต่างกันไปตามเนื้องานนะครับผม นี่ครับ ใช้เชือก ดึงขึ้นไป เป็นแผ่นเล็กครับ ปิดมุม ครับทุกท่าน เราทำการติดตั้งเดี๋ยวรอให้ชิ้นงานสมบูรณ์แบบ หมดทุกอย่างเดี๋ยวอาจารย์สุขจะมารีวิวให้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับพร้อมตอนลอกสติกเกอร์เนาะยิงกาวลอกสติกเกอร์นะครับผม นี่ครับ ยิงกาวลอกสติกเกอร์นะครับผมทุกท่านนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นเนื้อที่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมแผ่นก็ประกอบไว้ นะครับ โอเคครับผม อาจารย์สุขก็จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะ อยู่ในขั้นตอนการ ติดตั้ง ของฝ้าเนาะ โดยใช้แผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับผม ในการติดตั้งนะครับ ค่อนข้างสูงหน่อยทุกท่าน โอเคครับผมเราก็จะรีวิวเพียงเท่านี้เนาะรอให้สมบูรณ์แบบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะสุขจะมารีวิวให้รับชมอีกทีหนึ่งตอนรื้อนั่งร้านยิงกาวลอกสติ๊กเกอร์อีกทีหนึ่งครับผม ก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมารับชมงาน ติดตั้งอลูมิเนียมคอมโพสิตกันอีกทีหนึ่งนะครับผม หลังจากวันนั้นเราไปรับชมดูการ ติดตั้งแผ่นแล้ววันนี้ก็คือยิงกาวนะครับผม ยิงกาวนะครับนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกท่านอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ นะตรงนี้ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นการ ลอกสติกเกอร์นะครับผม นะครับ การลอกสติกเกอร์ เสานะครับ ทำการลอกอยู่นะครับผมทุกท่าน นะครับ ลอกจากชั้นบนนะครับลงข้างล่างเนาะ ลอกสติกเกอร์นะครับ ซึ่งมีความสูงนะครับผม ทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับผมมีสติ แล้วก็ระมัดระวัง ครับ safety นะครับ ทุกท่าน โอเคครับผมเดี๋ยวจันสุขก็จะมา รีวิวให้รับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม อี พี ถัดไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ